จิกเอา คอยจิกเลยมันสิรุดบอจิกทั้งที คิดบ่ มาเลยขวางเลย โหดูเอาพี่น้องว้าว สุดยอดจริงๆครับ นี่ยังไม่ขัดครับ รถสีขาวพี่น้อง ดูฟองน้ำใหม่น้ำยาขัดสีครับ เมกไกวครับ อันติเมตโพลิสนะครับ ดูเอาพี่น้องรถสีขาวเจอแน่นอนครับทุกคัน เจออาการอย่างนี้แน่นอนครับ นี่จะขัดให้ดูครับ สีขาวครับ เติมน้ำยาเข้าไปครับฟองน้ำใหม่ๆเลยนะครับสีส้มฟองน้ำ โอ้คราบออกมาเลยพี่น้อง เช็ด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 ให้เบิ่งนี่พอ ได้แล้วเช็ดออกครับ ฟองน้ำดำมากแป๊บเดียว เช็ดออกเช็ดออก เห็ดคลิปสด สวยมากเลยครับ ดูอีกฝั่งฝั่งนี้ยังไม่ขัดครับ ต่างกันมากเลย จิกเอา คอยจิกเลยมันสิรุดบอจิกทั้งที คิดบ่ มาเลยขวางเลย โหดูเอาพี่น้องว้าว สุดยอดจริงๆครับ นี่ยังไม่ขัดครับ
สำหรับคลิปนี้เราจะมาเปรียบเทียบระหว่าง ผังขัดสีกับผังยังไม่ขัดสีนะครับ ความแตกต่างระหว่างตอนขัดกับตอนไม่ได้ขัด ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ติดตามรับชมครับผม